สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ กับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเบ็ดเหยื่อปูที่เฮาใส่ไว้ ที่เหยื่อที่มันยังยั่งอยู่นะครับ ผมก็ใส่ไว้ ผมย้ายหม่องใส่ใหม่แล้วครับผม ยับมาท่อนกันไว้แล้ว <laughs> ใส่ไว้แต่กลางเว็นพุ้นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันนี่ รอบ 4 โมงแลง เบิ่งกันครับผมว่าสิมีปลาถืกบ่ เพราะว่ายับย้ายใหม่ เอามาให้มันเรียงกันนะครับผม ถึงมันกระจัดกระจายอยู่ <laughs> หลังจากที่เฮาก่อนนี่เฮาได้ไปแล้วห้าโตเนาะ หมายนี่ เบิ่งกันครับว่าจะได้เพิ่มบ่ แต่ว่าอากาศฮ้อนๆ นะพี่น้อง ฮ้อนเอ้า ฮ้อนเอ้าแบบคือฝนสิตกนี่เด้ มันเอ้านะ ไปครับผม ไปเลาะเบิ่งเบ็ดนำกัน ว่าจะได้โตบ่ครับผม ลุยกันครับ จะได้โตบ่ ผมยับมาใส่แถวนี่นะครับ ใส่ลงไปยาวๆ สิเลย จังย่างเบิ่งง่าย เหยื่อเฮายัง อึ๊บ ชูน เด็กปูพี่น้อง ปูเสียบเหยื่อพอดี เห็นมันไต่อยู่ ฝ่าห้อง เหยื่อเฮา เหยื่อเฮา กินไปก่อน ยังอยู่ ยังอยู่ เอาไว้นี่นะพี่น้อง เบิ่งครับ ยังไง อุ้ย หลังนี่ ปะโถพี่น้อง โอ้ย ผมว่าแล้วพี่น้อง มันจะเป็นแนวนี้ อากาศมันร้อนเนาะ เบิ่งครับผม ปลา เฮ้ย พู้นนะ พี่น้องเบิ่งได้อ พู้นนะ โอ้โห มันตัวหน่อยเลยพี่น้อง โอ้นะ โอ้โห ตุยครับ เบิ่งครับผม ใหญ่แต่ตุย <laughs> ใหญ่ยาว เอา แต่ว่ามันกับ เขาก็ตายพี่น้อง เนื้อยังแน่นๆ อยู่ เอาเป็นไว้เฮ็ดพวกปลาแดดเดียวก็ได้พี่น้อง มันฮ้อน ฮ้อนหลายมันเลยตายน้ำมัน เกลียดถือกลางเว็นเนี่ย คันบ่มาพ้อจังหวะมันเด่นอีหลี พอดีได้ปูเสียบไว้เลยพี่น้อง เสียบเหยื่อไปต่อเลย นี่ครับผม เสียดาย สีอึมครึมอึมครึม หลังนี้เหยื่อหายครับ เหยื่อหาย เหยื่อยัง เหยื่อหาย โอ้ย พี่น้อง หลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็กับดาวอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับผม ตัวสวยอยู่ นี่ครับผม ส่วนใหญ่จะกับดาวครับ น้ำมันฮ้อนเลย บ่ยั่งเลย เดี๋ยว อันนี้มันไข่อยู่นี่มันฮ้อน น้ำมันฮ้อนก็เฮ็ดตาก เพิ่นปลาแดดเดียว ทำปลาแดดเดียวก็ได้ โอ้โห นี่คือลอยจังสิ โอ้ย ตัวนี้น้อย ตัวนี้น้อยๆ ก็กินเนาะ เหยื่อปู ตื่มกัน เฮ็ดปลาแดดเดียว เหยื่อยังยัง เสียงฝ่า เหยื่อกันยังครับ เบิดเลยเด้พี่น้องเบ็ดเฮา ครับ ผลงานรอบ4 โมงแลง นี่ครับผม สองตัวปลาค่อ แต่มันจะตุยแล้วครับน้ำมันร้อน ก็เดี๋ยวจังถามมาเบิ่ง อีกรอบหนึ่งนะครับผมอาจจะมาตอนเช้าเลยเพราะว่ามัน เหยื่อมันยังบ่หลายนะครับยังประมาณ10กว่าหลังนี่แหละ เบิ่งกันครับผมว่า รอบมันสิติดบ่รอบเช้า รอบนี้เสียดายครับบ่ได้สดจากตัวเลย <laughs> อ่ะจังถ่ารุ่นตอนเช้าครับผมเดี๋ยวผม หายางเลาะเบิ่งน้ำก่อน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาเลาะเบิ่งเบ็ดเหยื่อปูนะครับผมที่เฮาใส่ไว้พี่น้อง เฮาใส่ไว้นี่มายาม อีกรอบหนึ่งนะครับผม หลังจากตอนหัวค่ำนะ เฮาได้ไป3โตนะครับผมแต่มันตาย เบิ่งกันครับผม รอบเช้านี่สิเป็นจังไดนะครับผม นี่ น้ำเริ่มลดแล้วครับ รอบนี้สิเก็บกูเลยครับเดี๋ยวไปหาใส่หม่องไม้ขันเหยื่อมันยังก็ได้ มันจะ ลึงแล้ว พี่น้องหลังนี้ขึ้น เป็นส่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังนี่กระทึก นั่นน่ะนะครับผมหลังกระทึกนั่นน่ะบัว บัวอยู่เดี๋ยวผมขอเบิ่งหลังนี้ก่อน ผมขอเบิ่งหลังนี้ก่อน โอ้หลังนี้ก็ โอ้ยหลังนี้กระทึกครับผม โอ้โหนี่หลังนี้กระทึกเดี๋ยว หลังนี้ โอ้โห มันจะหลุดแล้วครับ สองหลังเลยครับผม สวยๆเลยพี่น้อง นี่ครับผมตัวปลา ใส่บ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้อง ปน สองหลังติดเลย โอ้ การอยู่พี่น้องแต่ว่าโตบ่ใหญ่ปานใด รอบนี้ ฟองมันนำหาปูตัวใดบ่ตาย โอ้ โอ้หลังนี่ก็ถือเด้อครับผม สามหลังติดเลย หลังนี้มันตายบ่พี่น้อง โอ้โอ้บ่ตายบ่ตายโอ้ผมว่าไม่ตาย สามหลังติด แต่ว่าโตบ่ใหญ่นะพี่น้องรอบนี้ โอ้ มันหมานเลยพี่น้องสามหลังลวด สามหลังติด หลังนี้เหยื่อเขากู้ไปแล้ว จะสี่หลังติดบ่ โอ้โห ได้แค่สามหลังติดครับหลังที่สี่บ่ถึก เหยื่อมันยัง เก็บไว้ก่อนพี่น้องมันบ่ตาย ยังล่ะ ได้ยังไง เบิ่งครับผม ปูเฮา เขินน้ำนะครับ <laughs> น้ำมันลดน้ำมันลดแล้ว อากาศดีได้พี่น้องเจอตอนเช้าคล้ายๆลมวิววิวหนาวๆนะ ลมคือสิเข้าหน้าหนาวแล้ว โอ้เหยื่อลอยฟ้า เหยื่อลอยฟ้าเหยื่อลอยฟ้าพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่งเบ็ดหลังนี่ โห อยู่บ่น้อพี่น้องเบิ่งเบ็ดผมกันอยู่กับย่านตุยเด้อครับพี่น้องเบิ่งเด้อ เด้อเพราะว่ามันอันนี้ เด้อ มันพันหญ้าครับโอ้ยแม่นอีหลี พี่น้องเอ๋ย โคตรใหญ่ ตัวนี้ โอ้ยพุ่นน่ะ เอาเบ็ดผมจนอันนี้ โคตรใหญ่พี่น้อง เอาเป็นโล เอาอีกแล้วตัวนี้ ครับ <laughs> อาจจะเป็นโล่นะครับผม นะ ตึงเลย ก่อเพดานบน โอ้ เอาดีมองนี่หญ้ามันหลายพี่น้องก็ใส่หญ้าหวายพอดีเลย ที่เหลือเหยื่อลอยฟ้านะครับผม โอ้ เป็ด นี่เด็ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เหยื่อลอยฟ้าแล้วบ่ถึกแล้วครับ นี่คือผลงานเขานะครับเช้านี้4ตัว ก็เหยื่อเก็บขึ้นมาแล้วก็นี่ครับผมเบ็ด10กว่าหลังที่ยังอยู่ นี่ครับผมผลงานเขา หนักตึงๆอยู่ครับ หนักตัวนี้ละตัวใหญ่นี่ ดึงเบ็ดจนจม <laughs> ของหยาเสียดายตัวใหญ่ตาย ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมนี่ก็คือเก็บตกนะครับไม้นี่2รอบ เต็มๆ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆหาอยู่หากินเบ็ดเหยื่อปูน้ำแกงขึ้นนะครับผมตอนนี้น้ำมันเริ่มลดแล้ว ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับผม เพราะว่าฝนบ่ได้ตกแล้วครับน้ำมันหนุนทะลักมาจากทางอื่นมันหล่นมาจากทางอื่น ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ